สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดื่มน้ำมะตูมกันนะคะ นอกจากแก้กระหายแล้วเรามาดูประโยชน์ลึกๆของเขานะคะ มีสรรพคุณทางยาด้วยค่ะ มะตูมถ้าเป็นผลไม้ที่กำเนิดในประเทศอินเดียนะคะ เป็นไม้มงคลของทางศาสนาฮินดูนะคะ ฉะนั้นนะถ้าใครเคยดูงาน จรด พระนาคันแรกนาขวัญนะคะ จะมี การให้นางที่หาบนางหาบทั้งหลายนะเวลาเข้าเฝ้าแล้วจะต้องมีใบมะตูมทัดที่หูเห็นไหมคะ เกี่ยว เห็นไหมคะที่หู นะคะ ฉะนั้นนะคะ ใบมะตูมสามารถป้องกันทูตผีปีศาจเสนียดจันไรได้ นี่เป็นความเชื่อของคนฮินดูนะคะ คราวนี้นะคะ ของทางแอดนะคะ ไม่ได้เอาต้มนะคะ เอาชงดื่มก็ได้นะคะ ก็เอาแช่กับน้ำร้อนอย่างที่ให้เห็นในคลิปนะคะ สรรพคุณนะคะ คุมเบาหวาน แก้ไข้หวัดนะ แก้หนาวใน ดับกลิ่นตัว เขาหอมจริงๆเลยค่ะ หอมหอมน้ำมะตูมนะคะ ใช้รักษาอาการ ท้องเดินท้องร่วงนะคะ กรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อยนะคะ ร้อนใน แพ้ท้อง คลื่นเหียอาเจียน ธาตุไม่ปกติ เป็นยาอายุวัฒนะด้วย เป็นยาบำรุง ทำให้ฉลาด บำรุงกำลัง และบำรุงธาตุ และเป็นยาปรับธาตุในฤดูหนาวด้วย ใครที่ปัสสาวะกระปิดกระปอย แก้ปัสสาวะกระปิดกระปอย แก้ปัสสาวะขัด ยาแก้เหน็บชา รักษาอาการคัน อาการพิษแมลงกัดต่อย ดีมากๆเลยค่ะ เป็นข้อมูลที่ได้จากโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะคะ ตรงนี้ซึ่งทุกคนก็ทราบว่า อภัยภูเบศรเนี่ยจะเป็น โรงพยาบาลที่ให้ข้อมูลเรื่องสมุนไพรไทยได้ดีที่สุดนะคะ ผลแก่ไม่สุกนะคะ รับประทานเป็นยาบำรุงร่างกาย รักษาธาตุบำรุงธาตุไฟนะคะ ผู้ที่ท้องผูกเรื้อรังก็ทานดีนะคะ เปลือกและลำต้นช่วยอาการไข้จับสั่น แก้ลม แก้มูกเลือด ช่วยรักษาการหลอดลมอักเสบ ช่วยรักษาท้องร่วง ท้องเดิน โรคลำไส้ ส่วนใบอ่อนแล้วก็นำมากินกับน้ำพริกลาบได้เลยนะคะ มาทำเป็นน้ำผลไม้ก็ดีค่ะ โอ้หอมด้วยบำรุง ธาตุดีมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ